สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องพา เอฟ ซี นะครับมาหาเห็ดปวก มาหาเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกตาบพี่น้อง เห็ดปวกตาบเห็ดปวกใหญ่ ครับอยู่ฝั่ง น้ำนี่แหละครับ วัน ได้ไปสามสี่ดอกพี่น้อง มีแต่ดอกทอ ที่ว่าทอหัวหมวกกับบ่ว่าเนาะครับมันใหญ่โพดพี่น้องเห็ดปวกตาบนะครับเห็ดปวกตาบเห็ดปวกใหญ่เห็ดโคนใหญ่ ดอกใหญ่อีหลีครับผม ได้ไป สามสี่ดอก ว่านี่นะครับ สามสี่ดอกนี่กิน กินอิ่มหมดเฮียนครับผมกินอิ่มหมดเฮียน นะครับเห็ดปวกตาบ นะครับเห็ดปวกตาบเห็ดปวกใหญ่ นะครับ มันก็เลยมาไอ้ผมนี่ครับกับตา ครับ เพราะฉะนั้นพ่อดอกครับผม เห็ดปวกตาบใหญ่ นะครับ มาหาเจ็บเห็ดปวก เลาะ ลำน้ำเสียวพี่น้องมันเจ็บรอใสครับผม บางคนก็ว่า มันสิมีบ่พี่น้อง มันก็มีอีหลีนั่นแหละครับแต่ว่าอยู่ตอนนี้มันบ่เห็นนะครับ หมู่ว่านนี่ นะครับได้ไปสามสี่ดอก ครับสี่ดอกพี่น้อง สี่ดอกนี่ดอกใหญ่ครับผม นะครับสี่ดอกนี่ดอกใหญ่ครับ เห็ดปวกตาบ สามสี่ดอกใส่กระตาเนี่ยครับเมื่อวานนี่ บ่หมด <laughs> มันดอกใหญ่ครับ เห็ดปวกตาบ มาหาเจ็บเห็ดปวก ตาบเลาะใสพี่น้อง นี่นะครับ มีพวกกล้ากินคือผมมาครับผม นี่นะครับ มาเจ็บเห็ดปวกตาบเลาะเมม นี่ครับผม นะครับ เก็บเห็ดปวกตาบเลาะเมมนะครับผม มาเจ็บเห็ดปวกตาบรอเมม หาแต่พอ นะครับ มาให้เจ็บเห็ดปวก พี่น้อง ตั้งเธอเลยเทเลอยู่จาก สามสี่ดอกนี่ก็กินบ่หมดเลยครับผม พอนดอกใหญ่ นะครับ โอ้นี่พี่น้องแม่นบ่ครับ บ่แม่นครับบ่แม่นครับ เห็ดปวกตาบนี่ดอกใหญ่ก็จริงเนาะครับแต่ว่าครับ แต่ว่าครับมันบ่หลายครับมันบ่หลาย ครับ ดอกใหญ่แต่ว่าบ่หลายนะครับ บ่หลายคือ คือเห็ดปวกแดงพี่น้องครับ ถ้าว่าเห็ดปวกแดงโน้พี่น้องเอ้ย ถ้าได้เห็ดปวกแดงก็สุดคู่แล้วครับ มีแต่เห็ดกินบ่ได้ครับผม อันเห็ดปวกแดงก็สุดคู่ละ บ่เห็นครับบ่เห็นครับ อืมครับ น่าสิเกิด อีกแล้วครับผม บ่เห็น อ่า เก่าเนี่ยเคย ครับกุปปี้เคยเกิดแถวนี้ครับผม เกิดอยู่แถว ครับ ส่วนมากจะเกิดอยู่น้ำถ้าเห็ดปลวกแดงนะครับถ้าเห็ดปลวกแดงจะเกิดอยู่น้ำโพน ครับอยู่น้ำโพนครับเห็ดปลวกแดงครับ จะเกิดอยู่น้ำโพน ครับ บ่เห็นจักดอกพี่น้อง ครับ เอาได้พอจักดอกที่เจ็บโซ่พี่น้องมึงนะครับ เจ็บซาซาทาสะโลอืดอืดอืด ให้พี่น้องมึงจักหน่อยกับบ่เด้เนาะ ครับ นี่ครับ บ่เห็นกับ พี่น้อง เป็นว่ามื้อนี้ครับบ่หมานครับบ่หมาน ครับมื้อนี้บ่หมานครับผม เก็บเห็ด หน่อเมมนี่ครับบ่หมานครับผมนะ ครับ บ่หมานหมองนี่ครับผมสิไปหม่องใหม่ นะครับ ไปหม่องใหม่ครับผม สวัสดีครับ